สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID ลองนะฮะ ตู้ รวมธาตุแสงนะครับมาแล้วครับผม แสงแสงแสง และดูบนหน้าจอนะครับอยากได้โสมกับรอน จะมาให้ผมด้วยนี่ สองตัวนี้เลยครับสองตัวหน้านี้เลยครับ อยากได้มาก ไอตัวอื่นอะธรรมดา เอาแล้วตกรุ่นหมดแล้วฮะ แต่ก็มีหลายตัวอยู่นะ เราก็จะเอาตัวหน้าละ โสมกับรอนนะแต่ก่อนเข้าไปเปิด เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูกบชมพูก่อนดีกว่า ID ลองครับมีกบชมพูอยู่77ตัวครับผม เล่นมา2ปีนะฮะ ดองได้ประมาณนี้ เล่นมา2ปีไอตัวที่ปั้นแม็กก็อยู่บนหน้าจอนี่แหละ กับปะ อันนี้ชื่ออะไรช้างช้าง บินดุนะครับแล้วก็บอสมืดครับ น่าจะเสียกบชมพูไป80ตัวนะจุดนี้ กบ9ยังไม่นับนะไปพูดถึงกบ9ไปดูกบ9กัน ดูกบกันสักนิดนึงนะ กบ9มีไหม เอาแต่กบดิ ตัวเดียวนะครับกบ9กบแดง9ดาวไปเปิดกาชากันดีกว่า โสมลอนโสมลอน ตัวกาชามีอยู่69ใบนะครับ เดี๋ยวรู้เลยครับผม มันต้องมีเยอะกว่านี้ดิเดี๋ยวอีกนิดนึง ในนี้มันแจกอยู่นะนี่แจกอยู่นิดนึงครับเอาละ เก็บให้หมดครับ GM เขาใจดีครับเขาแจกมาครับผม แจม มากาชาของจริงแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวรู้เลย75ใบ กดให้หมดเลยไหม กดให้หมดเลยนะครับ โสมรอนเนี่ยจะมาบอกว่าใน75ใบนะครับผม มาสักตัวก็ยังดี เอาเว้ย ว่ายังไงละวัยรุ่น เดี๋ยวรู้เลยครับผม บับ ยังไม่ใช่ฮะ กดออกมา ไปต่อ มาหน่อยมาหน่อย GM มาหาพี่อาร์ตหน่อยดิ โสม ร้อน นักว่ายน้ำกู้ภัยก็ได้ แครอทหัวไชเท้าไอ้พวกเนี้ยมาหน่อยดิ ยังไง อีกครั้งนี่ กดอีกครั้งเลยนะฮะ มันจะดวงดีป่าวะ ต้องมาแล้วไหม รวมแสงขนาดนี้ ออกยาก เริ่มแล้วเริ่มออกยากนะฮะ ไปต่อลูก อันเนี้ยรวมตู้แสงนะครับ อีกแป๊บหนึ่งจะมีรวมตู้มืดแน่นอน ผมว่าตู้มืดต้องมา แล้วตู้มืดจะมีอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนะครับ บอสมืดก็มีแล้วกับปะก็มีแล้ว ไอดีลอง อีกครั้งนี่อีกครั้งนี่ อีกครั้งตรงนี้แล้วกัน มาหน่อยมาหน่อย GM เสกมา ไอดีลองของพี่จะเฉิดฉายหรือไม่ ฮึบสเปรย์ครับผม แต่มันเอาแล้วอะมันเก่ามากแล้วครับผม เฮ้ยแต่ก็ออกนะแสงก็ออกนะก็ออกให้เห็นอยู่ อยากได้ตัวใหม่ๆอ่ะเธอจ๋า ชิบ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  ไปเว้ย มา เดี๋ยวรู้เลยครับ อีกครั้งไป มาเฮ้อะมาเฮ้อะมาเฮ้อะ ยกระดับไอดีสายฟรีให้สูงขึ้นนิดนึงดิ อีกครั้งมา ตั๋วใกล้จะหมดแล้วนะฮะ อีก 5-6 รอบก็หมดละ ยังไง GM เด็กน้อย รถเข็นเด็กน้อยอีกครั้งมา ก็ได้แต่ลุ้นนะฮะ จะมาไหม ออกยากมากๆเลย ไหม มันจะออกตัวเดียวจริงเหรอ ออกสเปรย์ตัวเดียวจริงเหรอ GM มา โอ้โห โอ้โห ยกเลิกเยอะๆหน่อยดิ1 2 3 4 5และลุย จะเกิดไหมเนาะ อีกครั้งนี้จะหมดแล้วเนี่ย เอาไว้ ดวงมาเลย วัดใจไป จะได้แหกกบชมพูไหมเนี่ย กบชมพูก็มีเยอะเหลือเกิน รอบสุดท้ายครับ ปาฏิหาริย์จะมาหรือไม่ ยังไง ขี่เมฆนะครับท่าน อดว่ะ ได้สเปรย์มาตัวเดียวครับ เอารูบี้กดเลยไหม เอาดูดิอยากจะลองว่าตั๋วไม่ออกเอารูบี้กดเลยซะดีมั้ง นวงๆแบบนี้มันจะออกแน่เลยว่ะไป กบชมพูมันเยอะนะครับ สักหน่อย วัดใจไปฮะตั๋วหมดแล้วนี่ รูบี้ไปเลย กบชมพูจะได้ใช้หรือไม่ กบชมพูพี่อาร์ต กบชมพูจะได้ใช้ป่าวะเนี่ย เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วแสงมืดไม่โผล่ทำไงวะเนี่ย แสงโผล่ครับแต่ว่ามันเอาแล้วครับไอตัวนี้ เก่าเกิน GM เรียบร้อยครับ ได้ตัวเดียว โคตรเก่า พอละ300กว่าจะได้มานี่ดอง2 เดือนเลยเนี่ยไอดีลอง ดองเป็นเดือน2 เดือนเลยเนี่ย พอก่อนดีกว่า เอาเกิน ดูที่แสง ได้มา2ตัวนี้ครับ พ่วงกับนะครับกับสเปรย์นะครับผมโอ้โห แสงโสมกับรอนนักว่ายน้ำกู้ภัย ไม่มาครับ ตามนั้นนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม เราก็ เล่นตัวที่เท่าที่เรามีนี่แหละ บนหน้าจอก็เฟี้ยวอยู่นะ บนหน้าจอก็เฟี้ยวนะฮะ ไป PVP เล่นๆ สักหน่อยฮะ ลุย ไปกับทีมนี้นิดนึง จะไหวไหมไม่รู้นะแต่อยากลองเหลือเกิน มา กดเลยเกียร์ผมแบบว่าเกียร์ธรรมดาธรรมดาเลยนะโดนแน่นอนมีชิ้นเดียวนะครับ เกียร์ธรรมดาจัดเลยอะ สู้เขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ลองดูลองดูฮะ บินไปลูกพ่อ โอ้ยได้ว่ะเขาไม่ใส่กันบิน เอาพื้นดินไปยันนะ เอ้ยเพชรสอง จบเพชรสองก็ได้อยู่นะ ก็เฟี้ยวอยู่ โอ้ พี่หมูกรอบ เล่นกับทีมนี้หน่อยแล้วกันนะ สอยตัวบินกัน อยู่ลีกเพชรสองนะครับ ไป Full Team Option จับน้ำแข็งครับ แจมแจม ไปกันต่อ ลุยกับทีมนี้ครับ เขาไม่ใส่กันบินนะ แต่ว่ามีกระป่าอยู่ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็เอา10ตัวไปชนเลยครับแล้วก็ใส่ตัวบินไปด้วยแค่นั้นเอง มา จึ๊บตัวบินผมลงมาแล้ว เฮ้ยพื้นดินเขาเก่งจังวะ พื้นดินเขาเก่งจังวะ พัดเลยครับเก่งเกิน โอ้เขาหนาแน่นเลยครับ หวังว่าตัวบินผมก็ดุอยู่นะ ตัวบินผมก็เอาเรื่องอยู่ ได้ฮะได้ฮะ เล่นไป3รอบชนะ3รอบเลย นี่ตีคนไทยหมดเลยเนี่ย โหดมากพี่อาร์ตลีกเพชร2ตึงๆนะครับผม ประมาณนี้ ไม่มีตัวใหม่ก็เล่นตัวเก่าครับตัวเก่าก็ยังพอได้อยู่เฟี้ยวอยู่นะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเกียร์ กันนิดนึง ดูแบบออเลยแล้วกันนะครับนี่ทีมที่ผมใช้ตะลุยเมื่อกี้นะครับผม เนี่ย คร่าวๆดูคร่าวๆไอดีลองมีเกียร์แค่นี้ ค่อยๆเก็บค่อยๆพัฒนาทีมไปเรื่อยครับโดนแน่นอนมีชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นนี้แหละ ดร.เซโนนะครับผม ออก วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย